วันเพ็ญเดือนสิบสองพระที่กองควายที่ชิง เราทั้งหลาย แอล จี บี ที คิว สานุ
เย้ เข้าเกมได้แล้ว มากดเข้าเกมกันล่ะ ก็ขอเล่นในโหมดธรรมดาแล้วกัน เพราะว่าโหมดอื่นก็นั่นแหละ เล่นไม่ได้ ว้าว นี่คือ skin ใหม่นะ โอเคนะ เราจะมาเล่นโหมดธรรมดากัน โอเคนะ ไปกันเถอะ รู้สึกว่าจะเอาผมได้ไหมล่ะครับ <coughs> ก็ไม่รู้แหละนะ ก็กดไปก่อนไฟล์ นักแต่งเพลงเนี่ยเปิดไปยี่สิบเก้าฉบับ แล้วก็ได้นักแต่งเพลงมา โอ้ตานี้ หมอเต็มเลย ขอใช้เครื่องประดับหน่อยนะ โหลดเข้าแบบที่เรียบร้อยกับโรงพยาบาลมหาฤทัย บ้านเราเองที่บอกว่าบ้านเราเองไม่ใช่เลยหรอกนะ จุกเก่งเหรอ ไม่อะตายที่ประจำ นี่เห็นนักแต่งเพลงไหมขอปรับเวลหนึ่งละกัน ไม่ค่อยชินที มันจะมีวงดนตรีเนี่ย ก็ขอไม่ค่อยพูดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็ต้องตัดคลิปอยู่ดี ขอว่าไปตอนที่โดน hunter ไล่ตบแล้วกัน เจอ Ripper ด้วย โดนไล่แล้วไง ปิ้ง คุณถูกพบตัวแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้ โอ้ยโดนตบหน้าหันเลยเนี่ย ช่วยด้วย เพื่อนช่วยเราด้วย แชทเซอร์นี่เพื่อนตบต่อ โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย เฮ้ย คุณถูกพบตัวแล้ว ดูนั่นไง มันแวะไปตีคนนั้นหมดแล้ว เราปั่นอย่างสงบเสงี่ยม ก็ไปปั่นเดินไปกัน ก็ที่ช่วงไม่มีเสียงก็ไม่ต้องแปลอะไรครับ
เพราะว่า
โอเคเสร็จแล้วนะเครื่องนึงก็เดี๋ยว
นั่นแหละ ไม่มีช็อตเลย
อุ้ย หมอถูกมัดอยู่ อุ้ยเจ็บจุงเบย เพื่อนช่วยเราด้วย ช่วยเราหน่อยเอาเขาเอาเขาช่วยลือด้วย เอาเขาเอาเขา อาเขานี่เรียกใจลือใจดีจริงชีเลย ขอบคุณอาเขามากเลยนะ ไม่เป็นไรครับ เออว่าแต่คุณอาเขา คุณอาเขาเนี่ยเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับอ๋อไม่เจ็บเลยครับ โอเค เดี๋ยวขอแต่งต่อนะ ชวิงชวิง ไปกันเถอะอาเขาตรงนั้นมี ที่ปั่นเครื่องใหม่ด้วยอุ๊ยอาเขา ทำอะไรอาเขา อาเขาช่วยเราด้วยอาเขา ซีเรียวอ่ะลูกฉีโผล่มาจากไหนอีกเนี่ย ก็ซีเรียวอ่ะเลือเรียกอ้วมาไม่ใช่หรอ พูดกับอาเขาอยู่ โอ้ยจะโดน hunter ตบอยู่แล้วเดี๋ยวต้องฉี จะไม่ช่วยก็อย่ามากวนได้ไหม ปิง ยังยังไม่หยุดอีก ยังไม่หยุดไล่ตามผมอีกเหรอ โอ้ยไม่ไหวแล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะ คุณนักแต่งเพลงผมมีโลกให้คุณแล้วคุณสามารถมาจุติได้เลย แต่ใครก็ไม่อยากตายล่ะอาเขา เฮ้ยมาหาผมเถอะผมหิวให้เอง โอ้ย เฮ้ยอุ๊บ ลงก่อน ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย เจ๊ ออกมา คุณจวน คุณเดินจวน เงี้ยเคสแฮนเตอร์ตบ อุ้ย ดีแล้วอาเขาสร้างโรงไว้ให้เราแล้ว ขอบคุณอาเขามากเลย ดีแล้วล่ะ นักแต่งเพลงเนี่ยเป็นตัวปั่นใช่ไหมเราก็ต้องช่วยนักแต่งเพลงเป็นพิเศษ ขอเปลี่ยนเวลสองแล้วกัน อย่าให้เครื่องไหลเป็นน้ำ โอ้โอ้โอ้จะไม่ไหววะเอาเวลหนึ่งพอ อุ๊ยผมไม่ไหวแล้ว ว้าวคุณแจ็คมา ผมโดนไล่อีกแล้วเหรอ วิ่งฉีกเยอะแล้วนะ ไฟแดงจอดตูดไปแล้ว ต้องรีบไปหาเครื่องปั่นอีก เครื่องสุดท้ายแล้ว เข้าไปตัดในโรงพยาบาลก่อนแล้วกัน อ้าวเขียนมาเอาปีเปอร์มา ปีเปอร์เป๊ป ขออภัยในคำหยาบนะก็พูดอยู่กับเพื่อนทุกวันก็เลยติดปากไปสักนิดนึง อันนี้แล้วแหละ <coughs> เดินจวน แคนเซิลเลยละกัน ไป เปิดประตูกันเถอะ แต่อาเข้าเนี่ยไหวหรือเปล่าเนี่ย มองหน้าหล่อๆของเราไปทีนึง อุ๊ย เครื่องมาดับ ขึ้นประตูโคตรช้าเลย แจ็คมา ตายเถอะ เขาไม่ออกกันอยู่ประตูนะนี่เอง อ้าว อาเขา เขาแตกไปซะแล้ว ประตูนั้นดีกว่า ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเก็บตังค์ซื้อ ถ้าเอออู่ช้างอยู่เพราะว่าเพิ่งได้สกินใหม่มา ก็นั่นแหละ <coughs> เดี๋ยวให้ดูเป็นหลักฐานเลย ไงคุณรันจวน นักแต่งเพลงคนเดียวที่จะตุยเย่ให้ได้ คุณอาเขา เหมือนคุณหมอเขาออกไปแล้วนะ ตอนนี้เหลือแค่คุณรันจวนเนี่ยที่จะเอาตัวรอดได้ไหม หิวให้อาเขาแป๊บ คุณรันจวนเนี่ยไหวไหมเนี่ย คุณรันจวน งั้นก็ออกไปรอคุณรันจวนก่อนละกัน ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนก็ขอให้ทั้งนี้ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะ งั้นขอ จบคลิปนี้ไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย